สวัสดีครับพี่ครับ
ค่ะพ่อน้องป๊อบค่ะ
สวัสดีค่ะคุณพ่อ
คำนวณได้ตัวใดอีกนี่
งวดนี้ก็มีหางเดียวคือเก่านั่นล่ะ
ค่ะ
อืม
งวดนี้มันสิได้532
532เนาะคุณพ่อเนาะ
532
ค่ะ โตเดียว
แต่ว่า
ตัวเดียว คือเลขเด่นก็คือ3
อืม ค่ะ
เลขรองก็คือ2ก็คือ35 25
ค่ะ
เด่นสามรองสองเนาะ 35 25เนาะคุณพ่อเนาะ
เด่น3เนาะ แม่น
เด่นสามรองสอง35 25โอ้เลขของคุณพ่อนี่บ่หลายอีหลีเนาะ
จับให้ก็คือ532
532ถ้าวิ่งก็คือวิ่ง3วิ่ง2วิ่ง5มันวิ่งได้เบิดเลยนะ
ค่ะ
เพราะว่ามันวิ่งแต่ว่าถ้าเด่นมาหนักๆก็
เออ
มันก็คือ3กับ2
ค่ะ
แต่ว่าเด่นๆนี่คือสามสิติดมาเนาะคุณพ่อ
3 สิติดมา
ค่ะ แต่ว่าเลขงวดผ่านมาเนาะคุณพ่อก็จับให้เนาะ28ก็มีเนาะ
ค่ะ28
งวด
ค่ะ
ที่จับให้ว่าหันนี้มันเป็น852 ก็เป็น82เป็น52มันก็
ค่ะ
กลับไปกลับมาวนอยู่เนี่ย
ค่ะ
วิ่งก็คือให้วิ่งคืองวดว่าหันให้วิ่ง7กับ2
ค่ะ
ค่ะ
งวดนี้มันวิ่ง5กับ3
ค่ะก็เป็นตะลุ่นอยู่กับบ่หลายตัวเนาะ
โอ้วิ่ง5 กับ2 โอ้ 3กับ2งวด
ค่ะ ถือว่าเลขคำนวณของพ่อป๊อบนี่เป็นตัวเลขที่ย่อลงมาน้อยสุดแล้วเนาะคุณพ่อเนาะ
หน่วยสุดถ้าผู้มักเล่นวิ่งก็เล่นวิ่งเลยวิ่งแต่3กับ2งวด
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าผู้มักเล่นเลขรัฐบาลเล่นลอตเตอรี่ก็คือซื้อ532แล้วก็ซื้อ235 325ก็ได้เบิดเพราะว่าหมุนไปหมุนมานานเพราะว่ามัน
ค่ะ หมุนอยู่ในนี้ละเนาะคุณพ่อ
ครับเพราะว่ามันคือเอาหลัก3เป็นหลักหน่วยเป็นหลัก10
ค่ะ
คือหลัก2นี่เป็นหลักหน่วยก็แล้วแต่
สิมักเนาะ
เพราะว่ามันสิมาได้ทั้งล่างทั้งบนเลย
อื
ค่ะ
ม
เลขชุดเดียวนี่
ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่ามัน
ได้ทั้งล่างทั้งบุญเนาะ
แม่น
ก็บ่หลายขุมบ่หลายโต
มี เว้าง่ายๆคือมีโอกาสมาทุกตัวเนาะคุณพ่อเนาะตัวเลขที่คุณพ่อ
ครับ มันมีโอกาสมาตัวมันก็มีแล้วก็มีโอกาสเข้าทั้ง3ตัว
ค่ะ
มีโอกาสเข้าสามอีก
อ๋อ
แม่นเพราะว่ามันก็เคยเข้ามาหลายเทื่อ
ค่ะ
แต่ว่าเลขวิ่งของพ่อป๊อบนี่บ่เคยหลุดจักงวดเนาะ
ค่ะ
ต้องติดมาตัวใดตัวหนึ่งเนาะ
แต่ว่า การเล่นเลขรัฐบาลนี่ก็คือตามหลักมันก็คือวิ่งไว้ก่อน
ค่ะ
ค่ะ
ก็คือแถวบ้านนอกเรามันบ่มีวิ่งก็คือในเมืองในหยังเขาสิวิ่ง3กับ2ไปก่อน
ค่ะ
ค่ะ
มื้อนั้นเราก็สิมาซื้อเต็งโต๊ดหรือว่าเล่นลอตเตอรี่เป็น
อื ม ค่ะ
ซื้อลอตเตอรี่ไว้เนาะ
ซื้อเลขรัฐบาลไว้
หมานบ่คุณพ่องวดผ่านมา เข้าเต็มๆปานนี้เนาะคุณพ่อเนาะ
เข้าเต็มๆมัน
ค่ะ
ก็มันบ่หลายดอกเพราะว่ามันซื้อ872หลาย
ค่ะ โอ้ค่ะเพราะว่าคุณพ่อจับให้
ค่ะ
เออ
872 เนาะ
เออ บ้านออกจากกันก็278
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่ามันก็ออกนั่นละ
ค่ะมันวนเวียนอยู่ในสามตัวนี่เนาะคุณพ่อเนาะ
แต่ว่ามัน 28มัน2 28มันบ่ได้เอา
ค่ะอ๋อค่ะ
เอาแต่27ก็ซื้อน้อยๆได้บ่ได้ซื้อหลายตัวได้
ค่ะ
ค่ะ
ก็ซื้อ872แล้วก็ซื้อ278
ค่ะ
ค่ะ
ซื้อเท่านั้นลอตเตอรี่ถือก็ถือบ่ถือก็แล้วไปสินะ
แต่ว่าก็ ค่ะแต่ว่าก็ถามพ่อเนาะ
ค่ะ
เพิ่นว่า เลขคำนวณงวดนี้ บ่งามปานใดหมายความว่าจั่งใด
มันบ่งามก็คือ3กับ2มันติดกันมาคือว่ามันมาดูล่ะเด้
ค่ะ
ค่ะแต่ว่า
แต่ว่ามันก็ยังมาอีกสอง
อื
ค่ะ
ม
คือว่าสองนี่มันปกตินี่มันสิมาสองเที่ยวแต่มันสิออกสองหยังก็สร้าง28ก็สร้าง แต่งวดต่อมานี่มันจะมีสองตามมาอีกจักสิสองหยัง
ค่ะ โอ
แต่ว่าเฮามาคำนวณว่าได้5กับ3สิเฮาก็
้
จับ25 23ไปเล่น
ค่ะ
หลักสามเฮาก็เล่น35 32เท่านั้นมีเท่านี้
ค่ะ เพราะว่าคันติดสองมาแล้วคุณพ่อเฮ็ดบวกกับสูตรของพ่อเองนี่ติดสองมาอีกก็เลยคิดว่าสองนี่ติดมาแท้
เนี่ย มาแท้
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
สองสูตรเนาะรวมกันเนาะ
มัน
แม่นบ่
เป็นสูตรสองเพื่อว่าเลขคำนวณของผมเนาะผมจะให้ฟังเนาะคือคำนวณหนึ่งสูตรหนึ่งนี่ได้แค่สองตัว
ค่ะ
อีกสูตรหนึ่งก็ได้แค่สองตัวคือว่าสองสูตรนี่ก็คือเอามาใส่กันให้มันเป็นสองตัว
ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าวิ่งนี่มันจะได้วิ่งสองตัวตัวรองมันก็สิมีอยู่สองตัว
อ๋อค่ะ
ค่ะ
คือว่าถ้าหนีจาก32สิมันก็ต้องมา3 3 5
อ๋อ
ถ้าหนีจาก 35มันก็มา25เท่านั้นมันก็มีเท่านั้นมันก็
ค่ะ
ค่ะ
สำหรับเลขวิ่งนะเทื่อมันก็มานำกันเบิดก็คือเต็ง
ค่ะ
อื
โตดคือเล่นเลขรัฐบาลนี่ก็คือ
มค่ะ
เขาหาแต่เลขขายเขาก็หาว่า มี3กับ2 5 3 2หรือว่า3 5 2ไปครับว่าไปอย่ามันอยู่บริเวณนี้นะ
ค่ะ
ค่ะ แต่ว่าตามที่ซ้อมเบิ่งเนาะเลขสูตรของพ่อป๊อบนี่เลขคำนวณเลขเด่นเลขวิ่งนี่คือจะเข้าทุกรอบแล้วก็เลขตัวเลขที่พ่อป๊อบจับให้นี่ คันแม่นบ่เข้าก็สิประมาณสองงวดหรือว่าสามงวดแต่ว่าคันเข้าแล้วก็คือสิเรียงกันเลยตามที่ซ้อมเบิ่งเนาะ
ค่ะ
เรียงสามงวดสี่งวด
จั่งค่อยบาเนาะ
ต่อกันไปเลย
ค่ะ
ค่ะคันแม่นเข้าแล้วเนาะคุณพ่อเนาะตามที่ซ้อมเบิ่ง
ถ้าเขา ตามที่หลักที่เคยคำนวณมาถ้าเขามันจะเข้า4-5วิไปเลย
ค่ะเพราะว่ามันสิเรียง
ค่ะ
เพราะว่ามันตลอดมันจะเข้าไปตลอด
เลยคันแม่นเข้าเนาะคุณพ่อเนาะ
ค่ะ
คันบ่เข้านี่ก็สิเว้นประมาณสองบ่เกินสามตามที่หนูซ้อมเบิ่งเนาะแต่
ครับ
ค่ะ
ว่ารอบนี้นี่ตัวเลขของพ่อ28ว่างหั้นก็ถือว่า กลับมาแล้วงวดนี้ก็บ่แน่อาจจะได้แบบเต็มตีนเนาะคุณพ่อเนาะงวดนี้เนาะค่ะจั่งใดก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านพิจารณาเอาเนาะ
ครับ
ค่ะ
เลขสูตรคำนวณของพ่อป๊อบที่เพิ่นใช้สูตรกลั่นกรองมานี่ หลายปีเนาะคุณพ่อเนาะบ่ต่ำกว่า 30ปีกว่าสิกลั่นกรองมาได้สูตรที่ตัวเลขน้อยที่สุดเนาะคุณพ่อเนาะ
หลายปี
ค่ะให้สำหรับ เฮาผู้ทุนน้อยเนาะคุณพ่อเนาะก็ขอบคุณพ่อป๊อบเนาะค่ะเนาะที่แบ่งปันตัวเลขแนวทางความฝันให้ ท่านผู้ชมทางบ้านเนาะคุณพ่อเนาะขอบคุณค่ะ
ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
ชมสำหรับคลิปนี้ก็มาสรุปตัวเลขคำนวณของพ่อป๊อบเนาะค่ะเนาะเป็นสูตรคำนวณค่ะ532ค่ะเด่น3รอง2เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะคุณพ่อเพิ่นจับคู่ให้3525ค่ะหมุนวนเวียนตัดเอาในเลข3ตัวนี่นะเนาะท่านผู้ชมเนาะบ่ว่าจะเป็น532ค่ะก็ให้หมุนเอา32 23 53 35หรือว่า5225ก็ได้เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ แล้วแต่ท่านผู้ชมทางบ้านมักค่ะมักตัวใดก็หมุนเอาตัดเอาตัวนั้นเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้จ่าป้อก็ขอบคุณท่านผู้ชมค่ะที่กดเข้ามารับชมรับฟังค่ะเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะถ้ายังบ่กดติดตามจ่าป้อก็ขอฝากช่องเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะอย่าลืมกดติดตามค่ะถ้ามีตัวเลขแนวทางความฝันเด็ดๆอยู่ไสจ่าป้อก็สิไปติดตามมาฝาก FC ทางบ้านคือเก่าค่ะ แต่อย่าฟ้าวไปไสเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะมื้อนี้จ่าป้อมีของดีมาฝาก FC ค่ะ เป็นนวดสีเพิงน้องช้างค่ะท่านผู้ชม เป็นนวดเมตตามหานิยมเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะหนุนดวงค่ะหนุนดวงเปิดดวงรับทรัพย์ค่ะท่านผู้ชม ไปเบิ่งนำกันค่ะไปค่ะ
นมัสการค่ะหลวงปู่
เจริญเจริญพร
ค่ะ อันเว้าเรื่องคุณของสีเผิ้งน้องช้างแล้วก็เส้นผมแม่ธรณีให้ฟังแหน่ค่ะหลวงปู่
ก็เป็นมาคือการปลุกเสกออกมานี่สำหรับน้องช้างนวดช้างหรือเกี่ยวกับช้างนี่คือจะเน้นไปทางการค้าขายในธุรกิจ เป็นเมตตามหานิยม ไปไสมาไสกษัตริย์มวิธีไปบูชเทวดาเพิ่นรักสมรักษาเพิ่นให้เกียรติช้าง แต่ว่าผู้ใดนำไปบูชาพวกค้าขายหรืออยู่ในใส่ส่วนตัวในวิธีว่าในของในบ้านในเฮือนถือเป็นสิ่งมงคลอันสูงสุดคือน้ำช้าง ส่วนเส้นผมแม่ธรณีบางของถิ่นก็เอิ้นแม่เส้นผมแม่ธรณีบางคนมันก็เอิ้นไปเป็นเครือเขาหลง มันจะมีตัวผู้กับตัวแม่ อยู่ในตัวนี้ที่เฮ็ดไม่นี่มันครบสูตรอันนี้ไปไสมาไสก็แนะนำว่าหลงแล้วหลงก็ไม่หลงในทิศทางหลงในสัพคนคือว่าเฮานำไปแล้วเกิดประโยชน์มีโชคมีลาภมันค้ำสู้มันเป็นประเด็นหนึ่งที่ซอยญาติโยมเขาบูชาไปแล้วรู้สึกว่าผู้ใดมากว่าดีขึ้นบ่ทุกอย่างค้าขายบ่ดีก็ดีไปทำเฮ็ดหยังบ่เคยซื้อเลขซื้อเบอร์ก็ถูกเขาก็เงิดอยู่ว่ามันเป็นอำนาจมาได้แบบใดเนี่ยส่วนมากหลวงปู่หรืออาตมานี่จะเน้นไปทางโชคลาภค้าขายให้เขาเจริญอยู่ดีมีสุขรุ่งเรืองประกอบสิ่งใดคือต้องรุ่งเรืองอยู่ทุกสิ่งอย่างคือสร้างเป็นสีสัตว์สีมีชีวิตคนกูป่ากูเมืองเมืองประมาณภาษาใดก็ใส่ช้างต้องใส่ช้างในการออกรบออกศึกส่วนมากเขาเลยถือตำนำหน้ามานับได้ขี่มันเขาบ่เอานอกหันดีเบิดว่าจะขนช้างหนังช้างประกับช้างอันนี้ที่รามาเยียนี่เฮ็ดเป็นสีผึ่งผึ่งตัวนี้คือน้ำมันช้างตกมันได้มาจากลูกคนเลี้ยงช้างอยู่สีอยู่จังหวัดสุรินทร์กับอันนี้เป็นนวดผสมเสร็จของงาช้างแล้วก็พวกหนังช้างน่องช้างร่วมกันคือปลุกเสกเรียบร้อยแล้ว จึงได้นำให้ญาติโยมเพิ่นมาทำบุญสร้างสลอกศาลาสร้างเมรุหยังก็เพิ่นมาบูชาไปก็รู้สึกว่าสรรพคุณก็เป็นเอกอยู่ในด้านของช้าง คือพลังช้างทุกอย่างมันช้างมันเป็นสัตว์ใหญ่
ค่ะ
สัตว์คุณทั่วประเทศต้องใช้ช้าง พระเจ้าอยู่บาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวทุกพระองค์มันก็ใช้ช้าง ก็เลยเอาตัวนี้มาเป็นเครื่องราง ถือว่าเป็นเครื่องรางของขลัง ให้ญาติโยมไป
สาธุสาธุค่ะ
สาธุ
ค่ะท่านผู้ชม จ่าป้อก็ได้มีโอกาสเดินทางไปทำบุญอยู่จังหวัดสุรินทร์เนาะค่ะเนาะ ก็ได้ของดีติดไม้ติดมือมาฝาก FC ทางบ้านค่ะ เป็นหนวดสีเผิ้งน้องช้างค่ะ จากจังหวัดสุรินทร์ค่ะท่านผู้ชม หนวดเมตตามหาเสน่ห์ เมตตามหานิยมค่ะ เดี๋ยวจ่าป้อจะเปิดข้างในให้เบิ่งเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เป็นหนวดเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ค่ะ ใช้ในการเจรจาค้าขายค่ะท่านผู้ชม ดีคักค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งข้างในนำกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ว่ามีมวลสารอิหยังประกอบอยู่ในนั้นแน่เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ทางด้านในนี่ของหนวดนี่จะมีเส้นผมแม่ธรณีค่ะท่านผู้ชม ที่เห็นเป็นเส้นๆ อยู่นี่เนาะค่ะเนาะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือ เครือเขาหลงค่ะท่านผู้ชม แล้วก็จะมีน้ำมันช้างตกมันเนาะค่ะเนาะ น่องช้างค่ะ หนังช้างค่ะท่านผู้ชม ใช้ปลุกเสก ใช้มวลสารทั้งสามอย่างสี่อย่างนี่ปลุกเสกรวมกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ได้ออกมาเป็นหนวดสีเผิ้งน้องช้างค่ะ ใช้ในด้านเมตตามหาเสน่ห์ เมตตามหานิยมค่ะ ใช้ในเรื่องหนุนดวงรับทรัพย์ค่ะท่านผู้ชม ผู้ใดดวงตก ดวงกำลังตกๆ เฮ็ดอิหยังกะบ่พอสิได้ บ่พอสิดี ก็สามารถเอาตัวนี้ไปซ่อยได้ค่ะท่านผู้ชม ในการเปิดดวงรับทรัพย์เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เอาหนวดสีเผิ้งน้องช้างนี่ไปใช้ค่ะ ในการเจรจา ในเรื่องหนุนดวงค่ะ ผู้ใดค้าขายบ่ดี ลูกค้าบ่ค่อยเข้าฮ้าน ก็สามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เพราะว่าเป็นหนวดเมตตามหาเสน่ห์ เว้ากับไผกับผู้นั้นฮัก ผู้นั้นเมตตาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เจรจากับผู้ใดกะ เพิ่นได้ยินเสียงเฮาเว้านี่ เพิ่นกะเกิดความเมตตาสงสาร เมตตา ฮักค่ะ นิยมชมชอบเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ สามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะ ในเรื่องหนุนดวงเปิดดวงค่ะท่านผู้ชม ตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชม ซ่อยเปิดดวงหนุนดวงเฮาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ถ้าสนใจก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรของจ่าป้อเนาะค่ะเนาะ โทรมาเลยค่ะท่านผู้ชม เบอร์โทรด้านล่างเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ